นอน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 
โอ้โห สะอาดหมดแล้วมั้งบ้านเนี่ย
นอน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 พี่เอก
อะไร ถูไปยันหน้าบ้านแล้ว
เบื่อ
นี่เบื่อแล้วเนี่ย
นอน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 เออลองมาทำแบบนี้บ้างดิมันดีนะ
ทำทำทำไมอะ
กำลังสนุกเลยอะเห็นดูใน TikTok อะแบบนี้กำลังมันเลยนะ
อ้าวมันมีด้วยเหรอ
มีดิมีเยอะเลยอะ
อืมทำอะไรอะมานอนไถที่บ้านเนี่ยนะ
พี่เอกลองทำบ้างดิ
จะทำไปทำไมแล้ว
เอางั้นลองพูดดินอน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 
จะนอนไปไหนเนี่ย
กำลังสนุกเลยพี่เอกเบื่อแล้วว่าอยู่แต่บ้าน
จะทำอะไรเนี่ยจะไปไหน
เดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกดูใน YouTube หน่อยดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
เออมาดูมาดูอะไรนี่แล้วโอ้โหมีอะไรใหม่ๆในโซเชียลบ้างเนาะลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมา
ขี้เกียจลุกอ่ะ
มาเร็วๆเข้า
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ
โอ้โหดูนี่สิเขาแต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อพวกนี้เขาคอสเพย์อ่ะ
คอสเพย์เหรอ
เออ
คอสเพย์หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นได้หลายตัวแหละแล้วแต่เขาจะเป็นอ่ะ
แต่แบบว่าพี่ฝนชอบใจคนนี้มากเลยอะ Zero Two ใช่เปล่าวะ
ฮะเนี่ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อเออเออ
สวยสุดยอด
เออแล้วพี่ฝนจะทำอะไร
อยากแต่งตัวแบบนี้บ้างอะ
อ้าวแล้วอยู่ดีจะไปคอสเป็น Zero Two ทำไมล่ะ
เฮ้ยดูหน้าตาคล้ายๆกับพี่ฝนเหมือนกันนะผมเขาสีชมพูใช่เปล่าแต่แบบพี่ฝนผมสีแดง
มันเหมือนกันตรงไหน
เฮ้ยหน้าตาคล้ายอยู่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปแต่งตัวเป็น Zero Two ดีกว่าเนาะ
เอ้า
เอาไงต่อดีอ่ะแล้วเขาแต่งตัวแบบไหนอ่ะ
มันเป็นผมหน้าม้านี่นะ
ผมหน้าม้าเหรอแล้วก็ชุดสีแดงแบบนี้ใช่หรือเปล่าวะ
ชุดเขาอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า
มันเป็นเหมือนเป็นชุดนักบินอะไรสักอย่างอ่ะ
มันก็น่าจะใช่ชุดนี้ละมั้งแล้วก็ผมผมสีชมพูเหรอ
ผมเขาสีชมพูอะนะ
แล้วก็ดวงตาออกแบบสีเขียวๆฟ้าๆใช่หรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่ได้ดูละเอียดนะพี่ฝนลองเลื่อนๆดูดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาผมสีชมพูแบบนี้ก็แล้วกันนะ
แต่เขาไม่ได้ใส่ใส่หมวกไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวเอาหมวกออกไง
เอาหมวกออกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอาหมวกออกแป๊บนึงก่อนนะแล้วนี่เรามาเดินหน้าบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนหมวกก่อนเขาบอกว่าให้เอาหมวกออกแบบนี้ใช่หรือเปล่าวะ
อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันดีแล้ว มันมีเสื้อแล้วอ่ะอยากได้กระโปรงอ่ะกระโปรง
เออแต่รู้สึกว่าที่เขาจะใส่อยู่มันไม่ใช่เป็นกางเกงอ่ะมันเป็นกระโปรงไม่ใช่หรอ
เออมันเป็นกระโปรงแล้วก็เขามีเขาด้วยนะพี่เอก
เออไอ้เขาก็เราก็เอาไอ้นี่เสียบเข้าไปก็ได้แล้วนี่ไง
นี่ไงได้แล้วเขาอ่ะเขาสีอะไรนะ
ก็สีแดงนั่นแหละ
อืมใช่เปล่าสีแดงแบบนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
อืม
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยดูดิปุ๊กปิ๊กฉันฉันสวยไหมอ่ะ
อืมนุชเอ้ย
ทำไมอีกอ่ะ
เอ้ยเป็นคนดีๆไม่ชอบ
ทำไม
<laughs> อยู่ดีก็จะไปเป็นปีศาจงั้นนะ
เอ้าเขาสวยดีออกไม่ใช่ปีศาจสักหน่อยปุ๊กปิ๊กเขาเป็นนางเอกเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนหาอะไรที่มันสามารถอะแดปมาเป็นกระโปรงได้ก่อน
นี่มันล่มนะพี่ฝน
<laughs> ก็ล่มมาดิ <laughs> ก็ล่มมาดิเอาไงต่ออ่ะ
ปู
อืมเราจะต้องปรับขนาดล่มนะพี่เอกให้มันแบบเล็กๆแฟบๆฟีบๆหน่อยอ่ะ แล้วมันปรับยังไงไม่รู้อ่ะ
เล็กๆแฟบๆแล้วก็ฟีบ
เออให้มันกลายเป็นกระโปรงอะดิแต่ว่าเราจะต้องเอาล่มขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้ก่อนนะ
ๆอืม
แบบนี้เลย
แล้ว แล้วพี่ฝนจะเอาร่มไปใส่ไว้ตรงไหนอะ
ใส่ไว้เป็นกระโปรงไง
บานประมาณนี้เหรอ
มันไม่บานหรอกเราจะต้องปรับอะดีแต่ว่าพี่ฝนน่ะมือสมัครเล่นน่ะไม่ค่อยได้เล่นนะดีแบบนี้ต้องแบบปรับนานหน่อยอะ
เออ แล้วเมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้ารอนิดนึงรับรองว่าสวยแน่นอน
โอ้โหเอาร่มมาเป็นกระโปรงซะงั้นน่ะ
มัน ใช่มันต้องปรับอะไรนะแกน x แกน y อ่ะพี่เอกพี่ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันหรอก เฮ้ยมันมันมันบางไปอ่ะมันบางไป
อืม
อันนี้มันสามารถทำให้แบบมันหุบลงใช่เปล่า แล้วก็ต้องเปลี่ยนมุมนิดนึงให้มันเลื่อนเลื่อนลงมาเฮ้ย
อืม
มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ
เรียกว่าพี่ฝนปรับมั่วมันก็เลยผิดอ่ะ
มันไม่มั่วหรอกพี่เอกพี่ฝนก็พยายามอยู่แล้วดูปุ๊กปิ๊กดิหน้าเอ๋อไปแล้วอ่ะ
เอ้ยนุชเราไม่รู้เรื่องว่านุชจะทำอะไรอยู่ดีก็เอาร่มมาใส่ตรงกระโปรงทำไมอ่ะ
นี่ไงเราจะทำเป็นกระโปรงไงปุ๊กปิ๊กนี่น่าจะได้แล้วล่ะมั้งนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว
อืม
เฮ้ยมันสั้นไปหรือเปล่าอ่ะ
อืมพี่เอกว่ามันแปลกๆนะมันน่าจะต้องคุมคุมลงไปอ่ะแล้วก็ไม่บานอย่างเงี้ย
คุมคุมลงไปหรองั้นเดี๋ยวทำให้มันแคบๆเนี่ยปรับไปปรับมานี่ปรับนานมากแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินมันมีกระโปรงตัวไหนที่เราสามารถใส่ได้เลยมั่งไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีอะนะพี่ฝน
เนี่ยก็ดูข้างล่างดิ
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ขาล้ม
เออแล้วพี่ฝนจะเอาขาล่มหนีบไปอย่างนั้นจะดีเหรอ
ก็ก็ต้องใส่อย่างเงี้ยนะเราสามารถอะแดปได้เท่านี้เราปรับเปลี่ยนได้เท่านี้ทำไงดีอ่ะมันมีแบบอื่นอีกหรือเปล่าพี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออพี่เอกว่าก็ดูแปลกดีนะ
เออเออดูสวยดีดูสวยดีเอางี้งี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเรา <laughs> แล้วเดินไปไหนมาไหนก็มีขาล้มติดไปด้วยเงี้ยเหรอ
ก็คงอย่างนั้นเหรอพี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จะเอาไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนสีก่อนสีอะไรเฮ้ยนี่ไงสีแดงเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอาจริงเหรอ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเข้ามามุมใกล้ๆนี่ได้แล้ว
อ๋อ เอาเป็นว่าบังไว้ไม่เห็นขาล่ม
เออ
<sighs>
สวยหรือเปล่าอ่ะ
บื้อ <laughs> บื้อ
เดี๋ยวดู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 นี่นะเดี๋ยวให้ปุ๊กปิ๊กเขาแบบอยู่ข้างล่างไปก่อนนะมองไม่เห็นปุ๊กปิ๊กอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนท่าหน่อยอ่ะ
อืม เปลี่ยนท่าแล้วมันไปด้วยเห็นเปล่า
เออทำไงดีอ่ะมันเปลี่ยนท่าแล้วแบบ เดี๋ยวมันต้องปรับมุมใหม่อ่ะพี่เอก
ตกลงเดินไปเนี่ย มันจะแกว่งกระโปรงออกนอกตัวไหมเนี่ย
มันก็คงเป็นแบบนั้นแต่แบบว่า Zero Two เขาทำท่านี้ใช่เปล่าอ่ะเวลาเขาเต้นน่ะ
ฮะ มีเต้นด้วยเหรอ
เออมันมีเต้นด้วยติ้งดึงดิงดึงติ้งตุงติ้งตุงติ้งตุง
ไม่ ไม่ใช่แล้ว พี่เอกว่าไม่ใช่
<laughs> แบบนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับหน่อยนะปรับองศาหน่อยมันก็ต้องให้มันหมุนหมุนลงมาใช่เปล่าอ่ะพี่เอก
มันก็ต้องหมุนแกนล่มลงมา
เอออยากให้เห็นท่าตอนนี้ของพี่ฝนจังเลย <laughs> พยายามปรับสุดฤทธิ์นี่นี่นี่เดี๋ยวหุบหุบก่อนแป๊บนึงนี่ได้แล้ว
เอาเงี้ยนะ
ใช่ใช่ปุ๊กปิ๊กนายว่าฉันสวยหรือเปล่าอ่ะ
เออ มันก็ดีหมดยกเว้นการล่มเนี่ย
<laughs> อย่าไปบอกเขาปุ๊กปิ๊กเฮ้ยผมก็สวยเสื้อก็ใช่มีเขาอีกต่างหาก สวยไหมอะโบ
อืม บู
สวยมากเลยอ่ะดูดิแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะแบบไปทำแบบนี้นะก็ไปทำกันได้แต่แบบจะงงๆหน่อยนะทุกคน <laughs> ต้องปรับปรับกันไปสักพักหนึ่งนะถึงจะชิน
เฮ้ย พี่ฝนเอ้ย
อยากเต้นน่ะแต่แบบถ้าเต้นแล้วก็มันคงจะ มันคงไปเกี่ยวขาพี่เอกแน่นอนเลยอ่ะ
เออ ถ้าจะเต้นก็บอกกันก่อนจะได้วิ่งหนี
<laughs> เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาแต่งตัวกันใหม่นะวันนี้ไปก่อนจ้า
อ๋อ บ๊ายบายจ้า